โรงเรียนอนุบาลแม่เมาะ ชุมชนหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าเจ็ดเจ็ด หมู่ แปด ตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เดิมชื่อโรงเรียนบ้านเมาะ เมาะหลวงศึกษา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยอาศัยศาลาวัดเมาะหลวงเป็นที่เรียนแห่งแรก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ขุนศรีมหิงสวัสดิ์ นายอำเภอเมืองลำปาง ได้ซื้อที่ดินกลางหมู่บ้านเป็นสถานที่เรียน และได้ขยายพื้นที่โดยผู้ปกครองนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา ได้บริจาคที่ดินจำนวน สิบเก้า ไร่ สาม งาน สร้างอาคารเรียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หลังจากนั้นได้มีการสร้างขยายโรงไฟฟ้า จึงได้อพยพและมาตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลแม่เมาะ โดยได้รับการจัดสรรที่ดินและการก่อสร้างอาคารจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะ และได้รับงบประมาณขยายอาคารเรียนและอาคารประกอบตลอดมา ปัจจุบันมีพื้นที่ทั้งสิ้น สี่สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบ ตารางวา โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และได้เปิดการเรียนการสอน ห้องเรียนพิเศษ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ การได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จากการประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ประชุมมีมติคัดเลือกโรงเรียนอนุบาลแม่เมาะชุมชนหนึ่ง โดย โรงเรียนมีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์ และมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง มีความพร้อมทุกด้าน ตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์กลางชุมชน การสื่อสารสะดวก สามารถรองรับการเพิ่มจำนวนนักเรียนได้ในอนาคต มีความเหมาะสม เอื้อต่อการพัฒนาโรงเรียนให้บรรลุเป้าหมาย วัตถุประสงค์ ของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งตำบล หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ความร่วมมือที่ได้รับจากภาคีเครือข่าย กองทุนพัฒนาไฟฟ้า โรงไฟฟ้าแม่เมาะ โครงการทุนการศึกษาสำหรับนักเรียน โครงการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน โครงการพัฒนาทักษะวิชาการและงานอาชีพ การสนับสนุนครูอัตราจ้างจำนวน เจ็ด คน เทศบาลตำบลแม่เมาะ สนับสนุนอาหารเสริม นมโรงเรียน จัดโครงการเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้และสุขอนามัยของนักเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน และสนับสนุนครูต่างชาติจำนวน สอง คน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะ ชมรมเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ช่วยระดมความคิดในการพัฒนามาตรฐานของโรงเรียน ช่วยสนับสนุนการจัดหางบประมาณสร้างรั้วโรงเรียน ช่วยเหลือในการถ่ายทอดความรู้ ภูมิปัญญา วัฒนธรรมประเพณี และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน ทางโรงเรียนได้จัดทำแผนงาน โครงการ โดยให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม และให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ของหน่วยงานในระดับตำบล อำเภอ และของกองทุนพัฒนาไฟฟ้า โรงไฟฟ้าแม่เมาะ ซึ่งได้วิเคราะห์มาจากความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น สอดคล้องกับสภาพปัญหา โครงการและกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการแล้วประสบผลสำเร็จดังนี้ หนึ่ง ห้องเรียนเบนคราว ส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษพื้นฐาน ให้นักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง กิจกรรมดนตรีไทย ดนตรีสากล โดยการพัฒนานักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ สาม ห้องเรียนพิเศษ ส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ สี่ ห้องสมุด เน้นกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และห้องสมุด สาม ดี ห้า การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ไอ ที และการสอนด้านวิทยาการคำนวณ หก โครงการเสริมสร้างสำนึกความเป็นพลเมืองสำหรับเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา ด้านการจัดกิจกรรมการจัดการขยะ เจ็ด การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย กิจกรรมส่งเสริมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย